คุมแขนกล Servo Motor นะครับ ก็ใช้ MicroPython เขียนควบคุม ด้วยบอร์ด E S P สามสิบสอง นะครับ ก็ใช้แหล่งจ่ายไฟจากภายนอกเนี่ยครับ ห้า โวลต์จ่ายกับตัวมอเตอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูโค้ดกันนิดนึง ตอนนี้ผมก็ รันตัวนี้ไว้อยู่นะครับ นี่ครับก็คือ กำหนดตัวแปรแบบ list ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะเก็บ ตำแหน่ง ของ servo motor นะครับ จริงๆก็คือกำหนด ค่าให้กับ servo motor นั่นเองว่าอยู่ที่ตัวที่เท่าไหร่นะครับ จากนั้นก็ สร้างตัวแปรมาเก็บค่านะครับ อันนี้คือตำแหน่งที่ไปนะครับ และนี้ก็คือสร้างตัวแปรขึ้นมาเพื่อจะเก็บ servo motor นะครับ ว่าอยู่ที่ขาไหนของตัวบอร์ด อี เอส พี นะครับ นี่ครับบอร์ด อี เอส พี ตรงนี้ครับ ถ้าไล่มานี่ก็จะเห็นว่ามันจะเริ่มที่ขา ห้า นะครับ แล้วก็ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ก็สุดท้ายอันนี้ แล้วก็กาวร่วมไปที่บอร์ดจ่ายไฟนะครับ จากนั้นก็สร้าง Object ของขาอ่าสร้าง Object ของ arm ขึ้นมาเลยนะครับ ก็คือจริงๆก็คือสร้าง Object ของ Servo แต่ละตัวนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ append เพิ่มเข้าไปเลยนะครับ ด้วยตำแหน่ง Servo นี่นะครับ พอเพิ่มไว้เสร็จปุ๊บ เราก็รู้แล้วว่าตัวนี้ก็เป็น Object ของอะไรครับของ Servo แต่ละตัว ซึ่ง Servo แต่ละตัวก็ จะมีหมายเลข แปะไว้นะผมแปะหมายเลขไว้แล้ว นะครับ จากนั้นเราก็ยิงตำแหน่งไปเลยครับ แต่ละตัวก็คือยิงไปห้าตัว เพราะนี่ หกก็หมายความว่าวิ่งจากศูนย์ถึงห้านะครับ ก็ยิงไปปุ๊บผมก็ลูปรอทิ้งไว้เลย ก็จะได้ตำแหน่งแขนกลในลักษณะแบบนี้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะยิงสองตัวนี้นะครับ ตัวสี่กับตัวห้า นี่นะครับ ตัวหมายเลขสี่กับหมายเลขห้า จริงๆก็ไม่ควรจะขยับแขนกลบ่อยนะ เพราะถ้าเกิดสายมันหลวมขึ้นมานี่ มันอาจจะให้ตำแหน่งผิดไปได้นะครับ โอเค จากนั้นผมก็ปิดไปนะครับ คอมเมนต์ไป นะครับพอคอมเมนต์แล้วเดี๋ยวพอเรารันโค้ดเนี่ย มันก็จะยิงตัวนี้ใช่ไหมครับ ตัวที่ห้า ไปที่เก้าสิบแล้วก็หน่วงเวลาแล้วก็ยิงไปที่หนึ่งร้อยหกสิบ ก็คือมันจะบีบนั่นเอง บีบนะครับ จากนั้นตัวที่สี่ครับ ก็คือตัวนี้ก็ยิงไปที่อะไรครับ เก้าสิบกับศูนย์มันก็จะหมุนนะครับ แล้วก็วนยิงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค เราก็มาดูเลย เดี๋ยวผมขอจับแขนกลนิดนึงก่อน เดี๋ยวมันล้มครับ เพราะว่าตรงนี้มันไม่ได้ยึดอะไรเลยนะครับ มาแล้วครับ แล้วก็หมุน เนี่ยเราจับจับไปนิดนึงครับ โอเคนะครับ นี่คือลักษณะเรา control แค่สองตัวก่อน เดี๋ยวผมปิดก่อนครับ เพราะว่าแขนกลมันไม่ได้ยึดยึดไว้เลยนะครับ เดี๋ยวมันขยับแล้วดูค่อนข้างจะน่ากลัวนิดนึงครับ จับไว้หน่อย อ่า ก็กลับมาที่ตำแหน่งเดิม เดี๋ยวผมจะหมุนตัวที่สามนี่มาที่เก้าสิบแล้วเดี๋ยวมันจะตั้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ตั้งแล้วที่ผมอาจจะต้องจับแขนกลไว้นิดนึงนะครับ ตัวที่สามนะครับ ซึ่งก็คือตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ตัวที่สามคือตัวนี้ ก็ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนี่ครับ ผมจะตั้งมาที่ เก้าสิบ เลยนะครับ เก้าสิบ เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวดูนะครับ มันก็จะตั้งขึ้นมานั่นเอง เดี๋ยวจะตั้งขึ้นมา แล้วก็รัน นี่ครับ ตั้งขึ้นมา นะครับ ตั้งขึ้นมาแล้ว นี่ตัวที่สามก็ตั้งขึ้นมาในมุมเก้าสิบแล้วนะครับ อ่า แล้วก็ลองเปิดปิดตัวนี้ ปิดตัวนี้แล้วก็ลองหมุนใหม่ เดี๋ยวก็ไปทำเพิ่มได้อีกเยอะแยะครับ มันก็ดูน่ากลัวนิดนึงนะครับ ไม่ได้ยึดอะไรไว้เลย ก็ต้องระวังแล้วก็สายไฟก็อย่างนี้ครับ จริงๆต้องจัดให้เรียบร้อยแล้วก็ยึดให้แน่นก่อน ไม่งั้นมันจะ ถ้าสัญญาณมันผิดพลาดขึ้นมาที่ servo มันอาจจะหมุนผิดตำแหน่งได้นะครับ เพราะมันเป็นสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม ในการควบคุมตำแหน่งของ servo motor ให้ไปตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมให้กลับมาที่ที่เดิมก่อนดีกว่า นี่ครับที่ยี่สิบนะครับ รันโปรแกรมก่อนกลับมาแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวจะทำเล่นๆโดยใช้ MicroPython นี่แหละครับ เขียนควบคุมแขนกล เพื่อให้ดูมันเห็นว่าเราสามารถที่จะนำ MicroPython เนี่ยไปใช้งานได้จริงนะครับ ในเชิงอุตสาหกรรมในเชิงหรือในเชิงพาณิชย์ได้เลยนะครับ ด้วยการประยุกต์ใช้ MicroPython ควบคุมแขนกล servo นี้นะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ